คุณลูกค้าทราบราคาบัตรหรือยังคะ ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าฟังด้านนี้ได้นะคะ ราคาบัตรจะเริ่มต้นที่ท่านละสองร้อยเก้าสิบนะคะ ลูกค้าจะได้อาหารของน้องอัลปาก้าหนึ่งชุดค่ะ แต่ทางเราต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าตอนนี้กระเป๋าผ้าไปเล่นเกมเราจะงดแจกนะคะ จะมี ห้า กิจกรรมค่ะ บ้านจำลองแฮร์รี่ฮาร์ดวิวพอยต์ฮอบบิทฮิลป้อนหญ้าแกะไม่จำกัด แล้วก็เขาวงกตนะคะ แต่ถ้าเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบ ก็จะเพิ่มเป็น สาม กิจกรรมค่ะ มีเก็บไข่ไก่ป้อนนมลูกแกะแล้วก็ให้อาหารนกนะคะป้อนนมลูกแกะเราจะเปลี่ยนเป็นป้อนขนมน้องแมวแทนค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องลูกแกะเราไม่กินนมแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นราคา ห้าร้อย ก็จะเพิ่มเป็น สาม กิจกรรมเหมือนกันค่ะมีเก็บเห็ดปลูกต้นไม้เก็บปีกกะเหรี่ยงค่ะ
สองร้อยเก้าสิบพอ
photo pic ตรงนี้เราจะยกเลิกไปแล้วนะคะ
เอา สองร้อยเก้าสิบพอค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าซื้อบัตรได้เลยค่ะ
อันนี้เสียตังค์ต่อครับ
อันนี้น้องเข้าฟรีค่ะคุณลูกค้า
มาเลือกคนเก่ง
สองร้อยเก้าสิบ อย่างนะคือผู้สูงอายุก็
อุ้ยคุณสูงอายุฟรีตาบัตรประชาชน
อันนี้จ่ายสดหรือว่า
เป็นเงินสดกับโอนค่ะลูกค้า อันนี้เป็นซื้อบัตร วันนี้มีลูกค้าห้าร้อยเข้าไป
ที่ตรงมันตลกมาแต่ลูกตรงนั้นนี่ตลกจัง
เอาเราเดินรอบไป เดินอย่าให้โดนเดินรอบไป
มีชุดอื่นมาอยู่แล้วเนี่ย
ไป
ป๊าป๊าดูดิบีเบี้ย
น่ารักนะ
เราต้องป้าเราต้องตรงไปใช่ไหม
นี่ต้องไปตามนี้หรือเปล่า
ไม่อันนี้มันเขาวงกต
อ๋อ
เต่ายักษ์ฟอเรสต์แม่นแคทจิ้งโจแคนี่ตรงไป
นี่ดูป้ายนี่ ไปดูอะไร
เอาแล้วเอาปากกาอยู่ไหนอะ
ดูตามป้ายนี่
ป๊าป๊าเขาให้แผนที่ป๊าป๊ามาเปล่า
ไม่ได้ให้เขาให้อ่านตรงนั้นก่อนไงแต่เธอเร่งก็เลยไม่ได้อ่าน
สนุกไหมคะวารัน
ไม่ใช่หรอไม่เป็นไม่ใช่
เดินไปตามลูกศร
ที่สองที่สาม
นี่นั้นแฮร์รี่ฮัทไปดูแฮร์รี่ฮัทไหม
ไม่ตามลูกศรไปก่อนนะอันนี้ก็วนออกปะ
ไม่มันก็ทานข้าว เป็นเป็นนกฮูกนะ
นั่นออกนั่นลูกศรออกนี่เอาทางนี้เอาทางนี้
แฮร์รี่ฮัทเป็นนกฮูกนะ
อุ้ยอันนี้สวยมากไปก่อนไปหน้ามานี้เลยนะ
อ๋อ ดูไอ้นี่
อ้าวมาแล้วนอนแล้วกับคุณแม่ถ่ายรูปแล้ว
แล้วหันไปถ่ายรูปกับป๊าแล้วทั้งสองฝั่ง
มาแล้ว
เอาลันเก๊กแล้ว
โพสท่าหน่อย
เก๊กแล้ว เดี๋ยว
หนึ่งแชะ
นะ
แชะ
ทำไมเอาหมวกออกเหรอ
ร้อนไง
ใช่เลยไม่สนแล้ว
แต่นี่มันก็ไม่ใหญ่นะแบบนี้
สีฟ้าเหรอ
ป๊าป๊าไหน
ไปอยู่ข้างหลัง
ป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่
อ๋อ
เอาไปดูปะ
ป๊ามา
มันมันนั่งโชว์แบบนี้เฉยๆแล้ว
ครับสามารถยืนถ่ายรูปคู่ได้ครับน้องชื่อน้องลิมจีน้องมันแก้วแล้วก็น้องส้มโอนะครับ
เดินข้างบน ยืนถ่ายรูปได้เหรอ
ก็จะจับน้องลิมจีรูปหน้าอกแบบนี้ได้เบาๆครับ
ยืนข้างหลังนะ
ส่วนมันแก้วกับส้มโอก็ลูบไปที่หัวเขาได้เบาๆนะครับ
มันมันไม่ติดใช่ไหมอ่ะ ไปขึ้นไปถ่ายรูปคะ
เวลามีป๊าป๊าจะรูปนะ เฮ้ยรูปได้จริงๆด้วยดูมันนะ
ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ดูมันทำตาเหลใส่ป๊าป๊า
อะไรรูปด้วย
อ้าวอะไรไป นี่น้องลิ้นจี่นะใช่ไหม อ่าตัวนี้
เอาถ่ายรูปกับตัววารันชอบสีขาว
อ่าอ่าอ่า ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรูปเดี๋ยวค่อยรูป
ใกล้ๆหน่อยขวัญ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มแล้วยิ้ม อุ้ย อย่าไปจับจับหางเขาไม่ให้จับหาง ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหมคะนะคะ
โอ้โห
อันยิ้มแล้วยิ้ม
นกฮูกพันธุ์อะไรครับเนี่ย พันธุ์อะไรตัวใหญ่อย่าง
ขอนอกครับผมเป็นขอแคนาดาครับ
อ๋ออืม
อันนี้รูปตรงไหนได้อะ
หกครับ
ตรงข้างหลังไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ป๊าป๊าเข้าไปถ่ายอ๋ออยากรูปใช่ไหม
รูปได้เลยครับอันนี้น้องมันแก้วครับ ส่วนตัวใหญ่นี่น้องส้มโอครับ
อ่ะมาเดี๋ยวคนอ่านอ่านให้ถ้าวันจะนี่
ไอ้นี่ดื้อนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้
วาลันจับดูสิลูก น่ารักจังเลยเหมือนของวาลันที่บ้านไหม
เอาไปเอามือจับ
ดูสิ
เบาๆนะเบา
อ่ะจับจับเบาๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้อย่าเพิ่ง
นะครับตัวนี้ก็ลูบหัวเขาได้นะครับคุณน้อง
อ่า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 
ๆแต่หน้ามันน่ากลัว
อันนี้จับได้
เขาไม่ทำอะไรครับ
ลูกจับได้
เอามาเอาจับ
วาลันจับลูกเหมือนที่บ้านไหม
เอาจับ เอาลูบหัวลูบหัว
ดูดู
อ๋อ
เฮ้ยมันมองอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็เขาบอกจับได้
วันลังจับด้วยวันลังจับด้วย
กลัว
ว่าเหมือนที่บ้านไหมลูกวาลัน
ตอนลงวันนี้ก็นะลงนี่ก็เราก็มาจับกัน
เหมือนที่บ้านไหมคะ
สวัสดีครับผมขอเนี่ยจะบอก
ถ้าเราจับได้จับเบาๆ
วาลันจับดูสิลูก
เอาไม่ได้ถ่ายก่อน ก่อนก่อนก่อนวันลังหน่อยก่อน
เอาใหม่หนึ่งสองสามเอามาจับได้
วันลังจับหน่อย
รูปเบาๆรูปเบาๆ
วันลังรูปหน่อย เฮ้ยเหมือนนกฮูกของวาลัน
เหมือนของวาลันไหมนี่
ตัวนี้ชื่อลิ้นจี่น่ารักมาก
อุ้ยเอาไปเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
รูปหน้าผากได้
อยากเลี้ยงอะ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
มันโตกว่านี้ไหมครับเนี่ย
ตัวพวกนี้อยู่ที่หลักแสนนะครับตอนนี้อยู่ที่หลักหมื่นครับผม
หรอ
อันนี้ยังโตกว่านี้ไหม
ไม่โตนะ
มีมีเพาะพันธุ์เหรอที่เนี่ย
ซื้อได้ครับผมต้องช่วยเดินกูเกิล
อ๋อเหรออ๋อ
เลี้ยงยากเลยเนี่ย
ไม่
เราอยากได้ไหม
เอาไปเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงนกฮูกปลอมไปก่อน เลี้ยงนกฮูกปลอมไปก่อน
แต่หนูเลี้ยงนกจริง
<laughs>
เอาดูเอาจริงที่บ้าน
ไม่อยากเลี้ยงน้องจริงแล้วค่ะ
เวลาน่าจะชอบ
ไปเอาตัวเล็กไหมวะรัน
เขาจะสีเทา ด้านในด้านใน อุ้ยอุ้ย ตรงนั้นหนึ่ง ตรงนั้นน่ารักเลย
ชอบชอบ
ตรงนั้นมาใกล้ๆเลย
เอาไม่เก็บให้ไปไป
มันจะไปเลี้ยง
หนูต้องมานั่งฝั่งนี้ที่มองหน้า
นู่นไปดูลูกนุ่นตัวเล็ก
หนูก็ดูนี้นี่ไง
ไปเดินเข้าไปเลย
แล้วนอนนั่งหนูเฉยๆแล้ว
ตัวอะไรนะแพะเหรอ
น่ารักอะแม่
จับลูกจับได้
มันไม่ขวิดเหรอตา
จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้จับได้
อุ้มได้นะคะ
อ่า
เออลูก
หนูอุ้มได้ค่ะ
เอออุ้มไหมมันมีเห็บมีหมัดไหมนี่
ไม่มีค่ะ
อืมครับเอาเอาจับดูเลย
อ่ะป๊าป๊า โอ้ยน่ารักจังเลย
ชื่ออะไรมีชื่อไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไหนมีอาหารเอาอะไรเอาเอาอาหารให้หน่อย
ตัวน้อยตัวน้อย
เอาเอาอาหารให้แพะหน่อย
นี่ค่ะ
เอาเอาตังไป
อ่ะเอาเราเล่นได้
เป็นกระปุกละห้าสิบบาทค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไอ้จริงๆอุ้ยเวลามันชอบ
เฮ้ยทางนี้ก็น่ารักอันนี้แพะภูเขาใช่ไหม
อันนี้รูปได้ไหมตัวใหญ่อ่ะ
ใช่แพะภูเขาที่มันปีนหน้าผาใช่ไหม
ได้ได้
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยมันมันจะกินนมแม่
น่ารักเนาะ
อืม
ไปด้วยผี
ค่อยๆจับค่อยๆจับค่อยๆจับ
จับเลย
อย่าตกใจ
เอาจับเลย กำลังจับเลยอุ้มไหม
ทำไมมันหนีอะแม่
เฮ้ยมันมันก็กลัววารันนิดนึง
ค่อยๆจับลูกค่อยๆ
มันยังเป็นเบบีอยู่ลูกเบ
ล่มมาล่ม เอาเธอฉันไปดูกับพวกเธอเลยอ่ะ เธอถ่ายให้เห็นใกล้ๆอยู่ ให้เห็นภูเขากับท้องฟ้า
โอ้โหแผ่นดินถล่ม
แผ่นดินถล่ม
เออเออ
ก็ชมกวางดาวก่อนได้เลยนะคะ
กวางดาว
อย่ามาเดินข้างหลังนะ
กวางดาวไม่โดนหรอ
อย่ามาเดินข้างหลัง
ชมอัลปาก้าต่อได้เลยนะคะ
ไปไปไป
มาอีกหลายรอบแล้ว
เอาไปดูไหม
ว่าจะไปอัลปาก้าแล้ว
นี่นี่นี่ยืนดูล้มๆตรงนี้ก่อนนะไปซื้ออาหารป้อนมัน
แต่ก็จะมี
ไปให้ล้ม
ไม่ได้เหรอ เลือกตัวก่อน
ขอด้วยขอด้วย
อุ้ยมาเลย อ้าวแล้วมันป้อนยังไงอ่ะ มันต้องเป็นก้อนๆนี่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  ใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นกลัวกลัวใจเย็นเย็น หมดเลย ใจเย็น
เอาอีกเอาอีก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเอามา
อันนี้ ยังรออยู่อีกนี่ มากันใหญ่ มากันใหญ่
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
ใจเย็น ก็ไม่ทันเลย
มันหิว
ให้มาทันให้มารันด้วยสิครับ นกนกน่าสนุกมากเลย นกน่าสนุกมาก
ป๊าป๊าโอนตังค์ให้เขาหน่อยร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่งเขาบอกไม่รับเงินสด
อ๋อตะกี้ตาตาไปซื้อไง
เออเขาบอกไม่รับเงินสด
แต่สดได้ไหม
ว่ายังไง
แก้ว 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 แก้ว
ตัวแดงมันจะมา
อ่ายี่สิบครับสองครั้ง
มันไม่ติดมือใช่ไหม
เดี๋ยวฉันลองเองจะอัดวิดีโอให้ได้ไหม
มันกินอยู่นี่ไง นกแดงอร่อยไหมคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยระวังเหยียบนะ ระวังเหยียบ
หมดแล้วเหรอเอาเอามาอีกเอามาอีกไอ้ไอ้ของนกเนี่ย
ของน้อง
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ของน้องหมดเหรอคะ
นกนู้นเลยเหรอ
นกแดงอร่อยไหมคะ
มากันใหญ่มากันใหญ่
น่ารักมากเลยระวังเหยียบนะ ระวังเหยียบ
น่ารักไหมคะนี่ มันชอบไหม
โอ้ยคุ้นจัง
โอ
โอ้
เลย
้ยน่ารักนะ
ย
โอ้
อร่อยกันไหมคะเด็กๆอร่อยไหมคะเด็ก
ย น่ารักมาก โอ้ย ตัวสีแดงมันรักวารันนะเห็นไหม ตัวสีแดงมันรักวารัน โอ้ยน่ารักมาก
ๆ
โอ้ย มีแต่ตัวสวยๆโอ้ยวารันคุยกับมันหน่อยสิ
ว่าไงคะ
เรียกชื่อที่ลูกมันจะ
หนูแดงชื่อหนูแดงหนูแดง
เรียกสิ
หนูหนูน้อยหมวกแดง
หนูแดง
เอาป๊าป๊าขอถ่ายด้วย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยมันอยู่ใน
โอ้ยตกขาก็มา
โอ้ยมันอยู่ในมือป๊าป๊า โอ้ยอยู่ในมือป๊าป๊าสี่ตัว อุ้ย น่ารักมาก
เอาเข้าไปก่อนเลยเราเปิดเองได้
มันนุ่มมันอ้างเลยเนาะ
ไม่ยอมไปไหนเลย
อุ้ย
มันตบปลาสี่ตัวเลยมาเลย
อยู่ในมือป๊าป๊า อยู่ในมือป๊าป๊าสี่ตัวเลย
ไหนดูสิ
มีมึงมีมึงเกาะ
มัน
เอ้ยสีสีสีแดงมันมันไม่กินนะนะมันอยู่เกาะมือวารันเฉยๆเอาเอาตัวเล็กๆไปหา
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก
วารันหน่อย
ไม่เจ็บเนาะว่าเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
มันมันรักมันรักวารัน
ว่าเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลยอ่ะ มันมีเชื้อโรคอะไรไม่หนิงนะ
เอาเอาเอาเมทัลออก
ว่ามันกินไม่กินเจ็บเลยมาเลย
มันกิน มันชอบมือเลย
มือวารันนิ่มเหมือนนะลูก
มันกินแล้ว
กินแล้วอุ้ย
โอ้ยลงมือมากเอาเอาวารันแบมือแบมือ
เอาตัวเล็กไหมเอาตัวเล็กไหม
แบมืออ่ะ
นี่ตัวเล็กมาแล้ว
อ่ะโรยอ่ะโรยอาหารให้เออมันจะได้ง่ายเออ
ไว้
ค่ะ
อืม ตอนนั้น
นี่จัดเด็ดนะเนี่ย
อืม
เอามามา ทีนี้ก็ไม่กลัวนกเขาที่บ้านแล้ว
เออ
มันกัดเล็บอะไร
เออชอบตัวสีแดงมากเลยอ่ะ
เนาะ
สวยมาก
เอามามาหาวารันหน่อยวารันอยากให้อุ้ม
หมดแล้วเหรอ
อีที่มึงที่โอ้ย
หมดแล้ว
นี่
ทำไมมันกัด
ได้ครับ
แล้วมันไปกัดมือวารันน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่กัดแล้วมัน
มันแกล้งเล่นเฉยๆ
มันหยอกเล่นเจ็บไหมเจ็บไหม
เดี๋ยว
เจ็บไหม
เอาเอาเอาตัวเล็กไป
ไหนแม่ดูสิ
มันจะจีบทำไม
ไม่กี่กับลูกนี่มันมันเล่นเนี่ยมันเล่นตาเล่นมือตาด้วยเนี่ยไหมเนี่ย
ดูสิ
มันนึกว่าเป็นอาหารใช่ไหมเล็บวารันอ่ะ
ร้านแชมป์อยู่นะ เป็นไรไปมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้างมือต้นแอลกอฮอล์
เจ็บเหรอ ไม่เจ็บแล้วมันไม่แรงหรอกเขารู้อยู่
มันหยอกเล่นเฉย
ก็หยอกเล่น
เจ็บไหม เจ็บไหม
นี่นี่มันกรอบมันมือตาด้วยนะ
อืมหยอกเล่น
นี่นี่เห็นไหม
ๆก่อนเอาแบบมือฉัน
อยู่มันมือตาด้วย
พอแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ฉันก็พอแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่มันมือตาด้วยนี่รู้ไหม
มันยังมาเลย
ยังมาอยู่เลยไปฟามิงโก้ดีกว่าปะ ไปฟามิงโก้ไหม
อุ้ยคอยาวมากไอ้ฟลามิงโก้นี่ปากแหลมไม่ไม่ไม่ต้องแกล้ง
ฟามิงโก้ให้ยังไงต้องให้ในนี้
ไม่เขาเขามีนั่นน่าอยู่
ป้ามาเร็ว ป้าเตรียมอัดวิดีโอ
น้องความระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาลันมาลัน
มือ ทำไมมันกัด
อ้าวนี่ฟลามิงโก้ยื่นแบบนี้อ่ะ
ต้องไป หน่อย
ยืนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฟลามิงโก้
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ
ตัวนี้ป้อนได้เลยค่ะกินกันค่ะ
อุ้ยอร่อยไหมคะ
ไปแล้ว
นี่ลูกค้าเดินอยู่ข้างล่าง น้าต้อยเหรอคะหรือน้าต่อย อ๋อน้าต้อยค่ะ โว้
โอ้โหตัวนี้
โอ้ยตรงนี้สวยมาก
ตัวนี้ตัวเหลือง
เดี๋ยวตรงนี้สวยมากวารัน
มีอะไรอ่ะ
ปามิงก็
ฟลามิงโก้กินแล้ว
มาลานดูนี่สีสีเหลืองอ่อนมาลาน ดูสิ
ฟ้าถ่ายยัง
แต่แล้ว
มันจะจิกว่าล่าง
ไม่จีกเหรอลูก
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จีก
ป้าตัวนี้ไม่ถ่ายไหมอะ
แล้ว พอแล้ว
เอามาแม่ให้อ่ะให้ป๊าป๊าให้ฟลามิงโก้
เออไม่เอาอยากให้นกมากกว่า
มันจะจิกว่าล่าง
ไม่จริงไม่จริงแม่ดูอยู่
นี่ดูที่มันอยู่บนบ้านละอยู่บนมือตาเลยเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ให้ก็โยนลงไปกันเลยก็ได้ค่ะ
เอาเอาออกไปยังไงอ่ะตัวนี้ออกไปดิ
ก็ต้องเอาอาหารปล่อยลงอ่ะ
เอาอาหารให้
อาหารปล่อยลง
หมดแล้ว
เดี๋ยวมันก็ไปเองเออนั่นแหละ
โอ้ยมา
เอาไหมครับ
มากันใหญ่เลย มากันใหญ่เลย
ครับ
มากันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลย
ไหนแม่ดูมือสิไหนแม่ดูมือเป็นยังไงข้างไหนที่มันจุกจุก
ล้างมือออกพ่นแอลกอฮอล์ให้เขา
ข้างไหนที่มันจุกจุกไป
วารันตั้งอย่างนี้มันไม่เป็นไรก่อนแค่มันรันแกล้งอันนั้นเฉยๆ อ่ะ
อ่าหมดแล้วค่ะ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า อิ่มไหมยัง
ร้อนมาทางนี้ไม่ค่อยวิ่งทางเลย
อิ่มไหมยัง ฮะ อิ่มหรือยัง อ่าหมดแล้วนะ
ปล่อยวารันตากแดด
อิ่มหรือยัง
สนุกไหมว่ามัน
อิ่มหรือยัง อ่ะไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว bye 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 จะไปด้วยเหรอ
ไปบางนกเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ตัวอื่นต่อ
ไปด้วยเหรอ
อ่ะมันไม่ยอมไปกับตา
ไม่มีคนร้องโอ้ยนู่นนู่นดูมันอยู่ในรังต้นมะพร้าวตรงนั้น
นู่นนู่น
ตามันไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป อย่าไปด้วยอย่าตามไปด้วย อ๋ออยู่กันจะมีความสุขนะ อ่า โอ้ยเสียงเสียงเพราะจังเลย เสียงเพราะจัง อ่ะอ่ะไป ไป อ่าอย่างนี้นะ bye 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 bye
ต้องใช้เวลา กว่าน้องเขาจะลงมาแล้วก็นาน
โล่งกว่า
นี่เป็นศูนย์กลาง
เอามาเข้าไปใกล้ๆแล้วมันกินหญ้าอยู่
มันไม่สบายหรือเปล่ากินหญ้าเนี่ย
เฮ้ยมันกินหญ้าอยู่แล้ว
โคลนโคลนโคลน
จับเบาๆมาจับเบาๆมาอ่ะ ลูบหัวเบาๆมา
ไม่ต้องให้หรอก เอาไปเอาแบบกลางให้ลูกสีร่มอ่ะไม่จะกลางให้แม่
ไปดูตรงไหนอีก
ดูสิ
แค่นี้ก็พอมั้งไปอันต่อไป
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้นอนเหนื่อยเหนื่อย
เห็นบ่อยแล้วไม่ตื่นเต้น
เหนื่อย
เฮ้ยที่ไหลไหล
เม่นพันแคระ
ลิง
เอามาจาก ที่ไหนในประเทศอะไร
ลิงตัวไหน
อันนี้ไม่ทราบครับผม
จับเม่นอ่ะ
หรือผลิตในประเทศไทย
จับได้ไหมอ่ะลิง
เจ็บเจ็บเจ็บขนมันแหลม
เม่นพัน
ขนมันแหลม
นี่ลูกอลันอลันนี่ ดูเม่น
มันก็เป็นแหลม
เต่าอะไรชื่อเต่าอะไรนะ เต่ายักษ์
หนูยักษ์
มาดูลูกอลันนี่ นี่ นี่ มาดูใกล้ๆมา ได้ได้ค่ะได้ได้ เข้ามาอีกขวัญ ได้มันไม่ทำอะไรหรอก
ไปนอนแล้วนอนแล้ว
นี่ดูร้านเนี่ยดูที่นั่นน่ะ
เดินไป
มีสัตว์อะไรบ้าง
อยากออกแล้ว ตัวถัดไป
ให้มันถือถ้วยหนึ่งมันมีสองถ้วยคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จิงโจ้ จิงโจ้สีขาว
จิงโจ้
อ๋อมัน
จิงโจ้แคระจิงโจ้สีขาว
น่ารักเนาะ
วานให้ไหมจับมือแม่มา
เอาวารันถือไหมวารันถือ
จับมือแม่มา
จับ
อุ้ยมันกินหลับตากินเลยมันหิวมาก
กินกับตา
มันหิว
วาลาบี
น่ารักจัง
เอา
ปกติสวนสัตว์ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะจิงโจ้
เข้ามาดูใกล้ขนาดนี้ด้วยไปเดินไปดูกัน
มันมอง
มาวารันจับมือป๊าป๊า ป๊าป๊าพามาถ่ายรูปข้างหลังนู้น อะไร อ๋อ อะไรจะเล่นกับตัวหนึ่ง
มันจะกินอาหารจากวาลานนะวาลานมีอาหารไหมลูก
หมดแล้ว
ฮะ
ให้ไปแล้ว
เล่นก็เล่นก็ตัวนั้น
มาเถอะลูกมามามา
ได้เลยค่ะเดินไปได้เลย
มามามาลูกมาจ้ามาได้มาได้มา มา
เล่นกับหัวมัน
คุณคุณแม่ถอยออกจากวารันอีกนิดนึง
เออมามาเอาลูกอ่ะ
หิวไหมคะ
เออ
หิวไหมคะ
ไปใกล้ๆได้มันไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรหรอก ไปใกล้ๆเลย
<laughs>